โทระทีวี
User Games Welcome 今日は久しぶりです。皆さんこんにちは。สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Toilet Tower Defense กับป๊าป๊าครับ
ครับผม
今日は toilet Tower Defense をやりたいと思います。
เย้
僕のお父さんとやりたいと思います。
เย้เย้เย้
งั้นเราจะเข้าเลย เข้ากันเลย
ไปไปที่ไหนดีวันนี้
待って待ってแล้วก็ตอนนี้จะเทรดกับป๊าป๊าก่อน ให้ป๊าป๊ามิเตโอเค งั้นวันนี้เอาอะไรไปดี <laughs> มีเยอะ มี skin เยอะมาก
อืม
เอางั้นป๊าป๊าช่วยเอา โอเคเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่ซันต้าโอเคป๊าป๊าอยู่ไหนป๊าป๊าどこにいるの
ปาเนี่ยトイレ HQ の近く
อ๋อโอเค
อยู่ใกล้ๆทอยเลต HQ
มาแล้วมาแล้วอย่าเพิ่งเข้านะแป๊บนึง แล้วก็ใส่อันนี้ด้วย ใส่น้ำยา คออินบูทโอเค ไปเลยป๊าป๊าเตรียมตัวนะ
Let's go
Let's go Let's go ตามมาตามมาไปไหนไปไหน
อ๋อ
どこ行วันนี้วันนี้
เนี่ยป้า character เหมือนเนี่ยยุค90
<laughs> ยุคเก้าอันนี้ป๊าป๊าทุกคนนะครับป๊าป๊าจะยังไม่ชินกับโรบล็อกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้เล่นเลยนะครับเพิ่งมาเล่นเมื่อกี้นี้เองさっきね、僕のお父さん遊びに来たばっかり。はい、パパじゃあ行こう。で、今日はもうเล่นไน今日はもう nightmare をやりたいと思います。วันนี้ก็จะเล่น nightmare เลย ยากสุดแล้ว <laughs> แต่ไม่เป็นไร ขั้นแรกป๊าป๊าวาง farmer ที่ข้างหลังนะ ก็คือซานต้าทีวีแมน
โอเคโอเครับทราบ
เดี๋ยวสดาวางอันนี้ก่อน เดี๋ยวสดาก็วางตัวเงินป๊าวางเลยตัวเงิน
ได้ได้
วางข้างหลัง ก็เดี๋ยว skip wave
วางแล้วหนึ่ง
เยี่ยม เล่นสองคนอ่ะ damage มันจะเพิ่มอ่ะ
อืม
二人でやったらもっと難しくなる
ถูกเกาะ
ก็ที่เกมนี้สนุกคือถ้าเล่นกันหลายคนอ่ะ damage มันจะแบบเลือด toilet เยอะขึ้นเลยปึ๊บวางข้างหลังป๊าวางเลย ถ้าเงินฟอวางหลังๆหน่อยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอัพ อัพ
เอ้ยก็ดี
วางหน้าหน้าก่อนนะ
อันนี้ก็ได้ อันนี้ตัวต้นเกม แต่ต้องอัพด้วยนะ ถ้าไม่อัพไม่ดีこのやつはこの人の名前はคาตานะสปีกเกอร์วูแมนคนนี้ชื่อว่าคาตานะสปีกเกอร์วูแมนก็ค่อนข้างไม่ได้ง่ายที่จะสุ่มได้
ได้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  อืม
เพราะมันอยู่ rank mythic ป๊าป้าไม่ต้องวางเยอะ วางแค่ตัวเดียวพอ
โอเคโอเค
ตอนนี้ขายเลยสองตัวเนี้ย
ได้ได้ได้
วางตัวเดียวให้อัพมันเต็ม ให้อัพเยอะๆที่สำคัญอะไม่ได้
ตัวนี้นะตัวนี้ก็ขายไปก่อนนะ
ที่สำคัญอะไม่ได้อยู่ที่ว่าถ้าวางเยอะมันจะช่วย ที่สำคัญคือถ้าไม่อัพคือมันไม่ดีเลย
อืมอืม อัพแล้วอัพแล้ว เขาบอกว่าเงินไม่พอ
Good ใช่
you don't have enough money
Successfully placed this
โอคาเน่กันไนเลยทารีไนเลยเตะ
ก็คือต้องอัพ farmer
เงินไม่พอนะอ๋อใช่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 เดี๋ยวไปอัพ
ก็ไปอัพฟาร์ม
farmer กัน
อย่าลืม farmer สำคัญอยู่
โอเค
โอ้โหบอส toilet มาแล้วเลือดเยอะอยู่บอสだねこれは
ใช่ไหม
32000 HP 結構命が
โอ้ ซัมมัง30,000กว่านะ
ใช่ใช่
หัวหน้าเนาะ
ปกติเล่นคนเดียวอ่ะมันจะหารสองมันก็จะน้อยลง
โซกะ
อันนี้เล่นสองคนเยอะเลย
ใช่ไหม ป๊าป๊าวางไททันแล้วนะแต่เงินไม่พอ
ยังไม่ต้อง วาง wave 15เลยไกลๆเลยอะ
โอเคโอเค
ต้นเกมอะตอนนี้ไปอัพก่อน
ได้ได้ได้ครับ
ต้นเกมคือ
ครับรับทราบครับ
อันนี้
หัวหน้า
โอเค ต่อไปวางเลเซอร์สองตัวข้างหน้า
My boss is my son เพียบเลยว้าเราขวางมันได้ไหม ไม่ต้องไปห้ามไป
ไม่ได้ นานิโมดิกินะทำอะไรไม่ได้หรอก
เอา ห้ามไป เออ
ทำได้แค่ช่วยฆ่า
เราเหมือนเป็นวิญญาณเลยนะมันก็ผ่านเราไป
ก็จริงอะวิญญาณก็ใช่
ยูเลไม่ใต้เลยเนี่ย
มาเนี่ยก็คล้ายอะ
คล้ายวิญญาณเลย คนก็ผ่านไปได้ง่าย ทำไงดีเดี๋ยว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 
ちょっとね危ないよね
เฮ้เยอะเลยทำไงดี
ไม่เป็นไร เดี๋ยวสดาอัพเต็มก่อน
อ้าวอย่าใบวางผิด
ขายดิ
ขายก่อนนะ
ง่าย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 
แย่แล้วเลยแล้วมันมากันเยอะเลย
เลเซอร์ ป๊าป๊าช่วยวางดีเจเลยตอนนี้ ป๊าป๊ามาตรงนี้หน่อย ช่วยวางดีเจ
ดีเจ ได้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 รับทราบครับหัวหน้า
เออสดาช่วยวาง เย่
ดีเจก็หล่อเท่เท่นะ
ดีเจมันแบบดีมากนะโจมตี AOE นะโจมตีทุกคนเลยนะเพราะว่าเพลง
พักคุยเนี่ยหล่อเท่ handsome handsome man นะ
このフォト DJ ってはこのやつって全部みんなをダメージしてくれる
อืม
ก็คือโจมตี AOE นั่นแหละ อาจจะไม่เข้าใจนะ
強い
แรงเหมือนกัน
อืม
แต่เพิ่งโดน nerf ไปไม่เคยดีแล้วอะ damage น้อยมาก
เอ้ยやばいやばい
ไม่เป็นไร เออเว็บ
強いときたね。
เดี๋ยวอีกไม่นานวางไททันได้ และนี่นะครับคือไททันที่ผมเติมมาเลยครับ210 บาทซื้อมาจากพี่ครับใน Facebook ครับเพราะว่าไม่ไหวจริงอันนี้
หายากใช่ไหม
ใช่สุ่มได้แต่ว่าแบบไม่ไหวแล้วรอไม่ไหว เดี๋ยววางไททันได้แล้วมั้ง ป๊าป๊าช่วยวางไททันตรงนี้หน่อยก็ได้ ตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้นะ
ตรงนี้ที่สดักกระโดดอยู่ ตรงเนี้ย
อืมอืมได้ได้ได้
วางเลย ไททันอะไรนะจำได้ไหม
ไททัน
อ่านเลย
เทเลบิแมน
ไม่ใช่ อ่านชื่อ
ไททันคาเมล่าแมน
ใช่อัปเกรดนะอัปเกรด
อัปเกรดแล้วด้วย
แต่อันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรดูดิมีแค่หนึ่งหัวนี่ไงอัพขั้นสองเริ่มแล้วเริ่มหล่อเท่
อืมอืม โอ้
เวล3ด้วย
かっこいいね。かっこよくなってきた。
เดี๋ยวต้องอัพอันนี้ละอัปเกรดไททันซีนีมาแมน เอ้ยเริ่มวางหมอเลย วางแล้วแต่ยังไม่ได้อัพเลย โอเคเดี๋ยวตอนนี้ ไม่เดี๋ยวต้องอัพหมอเลยล่ะ โอเคตอนนี้ดูไม่น่าเป็นไร เนี่ยคนเนี้ย ตัวที่ชื่อว่า Giant Blind Toilet สดาเกียที่สุดเพราะว่าเลือดเยอะแล้วก็เดินช้าไม่เป็นไรแต่ว่า
ทำไมอ่ะ อืม
เลือดเยอะแล้วก็วิ่ง มันอึดฆ่ายาก
farmer เราลงได้กี่ตัวนะ
ลงได้แค่3ตัวของป๊าป๊าสดาวางได้5ตัวเพราะว่าเอาตัวอื่นมาด้วย
อ๋อนี่ของโซดะใช่แล้ว
โคเดโมอันมาสกิじゃない vacuum toilet ก็คือเหมือนโซจิกิ เครื่องดูดฝุ่นกันนะ
ใช่ใช่
คล้ายๆแบบนั้น
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ
vacuum ไม่รู้อ่ะอาจจะไม่
<laughs> เฮ้ย อะไรนะ
vacuum แต่ว่ามันไม่รู้อ่ะ
อ๋อ ได้ยินเป็น F F F
มันไม่ได้ วาง
จีเก้า
ไม่ใช่เลย
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม
ก็ดูดี ป๊าช่วย เริ่มกว้างดูดิทุกคนครับดูดิโอ้โหวงกว้างมาก ตัวที่ผมซื้อมาจาก Facebook ก็แน่นอนนะมันก็ต้องแบบนี้
มันก็ซื้อโยยนะมันเก่งอะเนาะ
แต่บางคนสุ่มได้นี่ก็โชคดีเหลือเกินสดายังไม่เคยได้เลยครับ สดาガチャ引いたけどまだもう一回ももらったことない
โทษนะเนาะ ไม่เคยได้รับเลยเหรอ
เพราะว่ามันศูนย์โอกาสที่ได้อะถ้าใช้ Lucky Boost ก็จะเพิ่มเป็น 0.04% ที่ได้
อืมอืม
โอกาสมันน้อยเอ้ยเริ่มแหลกแล้ว
<laughs>
ผมขออนุญาตปรับกราฟิกตกเลย
แย่แล้ว
ไม่งั้นไม่ได้หรอก
มันเริ่มหนัก
โอ้โหตัวอะไรเนี่ย อย่าว่า จำได้ว่าพรุ่งนี้จะอัปเดตนะเกมเนี่ย รอไม่ไหวแล้ว
โอ้คลึกครื้นมากเลยนะ
อย่าว่า ตัวนี้แซงแล้วอ่ะ
นี่กีอากาศอะไรนะมินนะ
อย่าว่าこれダメだよ
やばいやばいやばいどうしようどうしよ
วาง
うวางใช่ไหม
วางอะไรดี จำไม่ได้ป๊าป๊ามีตัวอะไรไม่ได้เปิด
อันนี้ไงดีเจ
ดีเจไม่คุ้มอีก อย่าว่าこれ終わりかも
โถ
結構やばいจบแล้วมั้งเนี่ย
จริงเหรอ
ดีเจไม่อัพไม่ได้นะอัพเลยถ้างั้น
แย่แล้วแย่แล้วทันไหม โอ้ลุ้นมากเลยเอาทันเหรอ
ทัน結構だなこれ
やばいやばいどうしよ
หยุด auto skip ก่อนนะครับตอนนี้จะหยุด auto หมอไม่ทำงาน ทำงานไม่ทัน แสดงว่าต้องอัพให้แล้ว หมอเหนื่อย
う อ๋อที่พิมพ์มาเพียบเลย
auto skip skip มันมาเรื่อยๆไงก็คือคนใจร้อนก็จะกด
อืม อืม
กับคนที่แค่ฟาร์มเงินเฉยๆก็จะกดอันนี้ผมแค่ถ่ายคลิปไง ไม่จำเป็นต้อง auto skip แต่ตอนนี้ดูหายวุ่นวายก่อนนะตอนนี้ยัง อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปลอดภัย今まだ安全じゃないのでちょっと
そうか。大変だ。
見たいと思います。
ลำบากเลยนะ
ตอนนี้ทุกคนน่าจะคิดอยู่นะครับว่าทำไมถึงผมไม่ได้โพสต์โทรทีวีมาเป็นปีแล้วนะครับเพราะว่าผมยุ่งกับเรื่องโรงเรียนนะครับผมพอดีว่าผมเพิ่งอยู่ม.1 ผมย้ายโรงเรียนมา ทำให้อาจจะลำบากนิดนึง
ปรับตัวอยู่เนาะ
ใช่ปรับตัวแต่ตอนนี้ชินแล้วครับ
ดีขึ้นแล้วนะ
ใช่ก็เลยวันนี้ถึงผมถ่ายคลิปได้
อิจิเนนบุรีนะเนี่ยโซลาทีวีอะ
一年ぶり本当ฟอร์ตไนท์ก็ไม่ได้เล่น
นั่นเด 学校が大変だったからね
ใช่ใช่ทำให้เหนื่อยเลยไม่อยาก ไม่รู้จะทำอะไรเลย
อยากตั้งใจเรียนก่อนใช่ไหมโอ้เด็กดีนะ学校頑張ったね
ไม่ได้เล่นแค่เกมเรียนด้วยตั้งใจเรียน
จีเนียสอะเนี่ย
ไม่ได้ขั้นถึง genius แต่ตั้งใจเรียนตอนนี้ดูท่าทางไม่น่าเป็นไร แต่ skip ไม่ค่อยได้
อืม
skip แล้วมัน lag แล้วก็ lag ทั้งแบบ มาเยอะๆอะสู้ไม่ทัน มีไททันตรงนี้เลยเหรอ
เลยตรงนี้
<laughs> ป๊าป๊าย้ายไททันตรงนี้ไปวางด้านหน้าดีกว่าทาง
ตรงไหน
ไททันที่อยู่ด้านล่างด้านหลังสุดเลยอะสุด
อ๋อเมื่อกี้กลัวไง
ใช่เข้าใจแล้ว
ก็เลยรีบลงมาก่อน ไว้ข้างหน้านะ
ใช่มันไม่ได้ช่วยโจมตีเลย
อืมอืม
ช่วยเบาๆอย่างเดียว
ไม่มีประโยชน์นะดีเจเหมือนกันใช่ไหม
เนี่ยไม่ชอบตัวเนี้ย Giant Blind Toilet ตายแล้วเย่ โอเคอัพเต็ม
ย้ายมาแล้วนะไททัน
ใช่ตอนนี้อัพไททันเต็มแล้ว
ได้ได้ได้
เต็มใหม่ของสดาอัพเต็มตัวหนึ่ง
เออถ่ายหน้าจอกดยังไงนะ
เรียบร้อย ท้ายหน้าจอ <laughs> ตอนนี้จะสอน
ลืม พาทัวร์ในกล้องป๊าป๊ามั่งนะ
ใช่โอเคพาตอนนี้พาอยู่นะ
ในหน้าจอ ได้ไหม
ได้
ก็ไททันก็เยอะแล้วนะตอนนี้
นี่ตอนนี้เดินตามป๊าป๊าอยู่
น่าจะเอาอยู่มั้ง
ตอนนี้นะ
เดี๋ยวเราไปดูตอนนี้ดีเจก็ว่างงานแล้วนะ
ใช่ใช่
สองท่านเลยเดี๋ยวอันนี้ขายแล้วกันนะ เดี๋ยวไปไว้ข้างหน้า
ดีเจ ใช่ใช่ก็ใช่แล้ว
ดีเจว่างงานจัดเลย
แต่ดีเจตัวนี้ไม่ต้องขายนะเพราะดีเจอันนี้
โอเคกำลังดีใช่ไหมทำเลดีใช่ไหม
ตีทุกวงแล้ว โอเค ดูไหวอยู่ skip ก่อน
น่าจะได้แล้วนะ
ไม่แต่ถ้า skip เรื่อยๆ toilet มันก็ยิ่งมายิ่งเยอะ โอ้ตัวระเบิดมาเยอะมากป๊าป๊าช่วยวางหมอหน่อย หมอ camera repair ดู
ได้ได้ได้ちょっと待って
ตอนนี้นะครับ ดูป๊าป๊าเล่นนะครับ เดี๋ยววาง เดี๋ยวสอนนะ camera repair drone ต้องวางแบบนี้
อืม
วางทุกวงเลย เพราะว่าให้มันช่วยทุกวง
อืมอืม
อัพเต็มด้วย
โอเค
เอ้ย เริ่มเกินแล้ว เดี๋ยวดูก่อนนะ อย่าเพิ่ง auto skip
ได้ได้ได้โอเค
โอเค แล้วก็วางตัวหนึ่งก็ได้ วางไกลๆก่อนก็ได้ ตอนนี้ดูสถานการณ์เป็นห่วง
โอ้ ตอนนี้กลับไปที่กล้องสดาแล้ว
ใช่
โอเคมาต่อกัน
มาต่อกัน ตอนนี้ 45 wave 45 แล้ว
ข้ามมา45เลยนะ
ใช่ เหลือ 5 wave นะครับทุกคนあと5ステージだけで終わる
ต่อสู้กลับมาเรากลับมาเรียนมาจบ
โอเคเหลือ 4 wave
มาสู้ๆกันเดี๋ยวนิดเดียว
โอ้ยเริ่มยากแล้ว เดี๋ยว skip
โอ้ยเพียบเลยนะ
เมื่อกี้ skip รัวๆเริ่มเลย เผลอ auto skip ครับทุกคนหนักเลย
เอาอยู่ไหมเนี่ย
นี่แหละที่เกมเนี้ยมันเล่นสนุกก็คือแบบนี้แหละครับ คือมันมันนะครับ แบบว่าคิดแบบว่า เอ้ย จะรอดไหมเนี่ย อะไรแบบนั้น ข้อดี
เอาดีเจดัก
Oh no how to do bro อันนี้พยายามอยู่ ฆ่ามันฆ่ามัน เออ ตอนนี้หยุด skip ก่อนนะ ดูดิ Titan Speakerman ร่างติดเชื้อมาด้วย โอ้โห ไม่ได้แค่ toilet แล้วตอนนี้ ฆ่ามัน เนี่ยแสดงจำได้ว่าเพิ่งอัปเดตใหม่ มันมีตัวที่ชื่อว่า Welder เหรอ ตัวอุ้ม toilet อะอุ้ม toilet พาไปเร็วด้วย
อืม
พาทุกตัวได้อะใครที่อยู่ข้างหน้า พาบอส toilet ไปเข้าข้างในแล้วก็ระเบิดเลย
อืมอืม
ก็ทำได้
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียว
เหลือ3 wave ตอนนี้ไม่น่า skip skip ก็ได้ หมอเต็มแล้วด้วย
อีกนิดเดียว สู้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 
ใช่เหลือ2 wave あと2ステージ
อืมอืม
2個だけもう終わり
สองด่านนะ
<gasps> อันนี้มาแล้ว Glitch Toilet glitch
two stage
ปะปะやばいอันนี้อ่ะสดเกียรติสุด glitch toilet วิ่งเร็วสุดやばいやばいやばい
อืม โอ้โดโช
ไม่ไรถ้าเขาเลือดน้อยก็พอแล้ว ไหวไหมไหวไหมไหวไหวไหว
เย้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  โอ้
นี่ไงป๊าป๊าดูเด็ดตัวอุ้มอ่ะดูเด็ดอุ้มทุกตัว
อืมอืมอืมเห็นละ
แต่มันตั้งแต่อัปเดตมันมีตัวใหม่เข้ามาเรื่อยๆอ่ะแบบเนี้ย
อืมอืม
แบบ Ultra Rocket Launcher Toilet ตัวนี้ด้วยไม่รู้จักเลย
ด้วยความกลัวก็เลยวาง
ทำให้ผมรู้สึกเล่นยากขึ้นอ่ะ
ดีเจไว้ท้ายๆหนึ่งตัว
นี่ด้วย Toxic Mutant Toilet เริ่มยากขึ้นอ่ะ
อืม
นี่แหละคือความสมจริงของโหมด
本当だ
Nightmare
ว้าว
มาก่อน Nightmare ง่ายมากอะตอนนี้ยากขึ้นจริง นี่ตอนนี้เหลือ scientist ก็คือนักวิทยาศาสตร์ toilet ก็คือเหมือนไทยเดี๋ยว
เดี๋ยวใกล้จบแล้ว
ขออนุญาตปรับเป็น low graphic นะครับก็ปรับอยู่แล้ว
โลจนโลไม่ไหวแล้ว
<laughs> low จนไม่ไหว
โลจนโลไม่มีโลแล้ว
ไม่มี low ไม่มีแล้วต้องอะไรไม่รู้เลย ต้องห่างจากที่นี่ขออนุญาตห่างนะครับนี่ Duo Bed มาแล้ว
อืม
ไม่ใช่ Duo Cloud Laser Toilet ตัวอุ้มไหมไม่น่าใช่ตัวอุ้ม แล้วก็ช่วงสุดท้ายผมจะมาตรวจนะครับว่าป๊าป๊าได้อัพทุกตัวยังครับโดนแน่เลยไม่ใช่เลย
ยังนะครับ
แม็กเวลก็ส่วนใหญ่แม็กเวล ทำไมยังไม่ได้อัพไททันที่อยู่ด้านหน้าสุดเต็มอะครับ
ได้เลยครับจัดให้ครับ บ้างไม่พอแล้วครับ
แล้วก็ขาย farmer เลย wave สุดท้ายไม่ได้ช่วยแล้ว โอเควันนี้สุดท้ายผมจะมาขายเลยนะครับもう売っちゃえ全部最後はもうなんでこのファーマー助けないからขายเลยขายให้หมด
โอ
ได้เงินเยอะด้วย
้
แล้วก็เอาเงินนั้นไปอัพเลย
ได้ครับ
โอเคนี่ไงบอสมาแล้ว บอสที่ไมเคิลเจ็คสัน <laughs> ฆ่าเลยฆ่าเลย ใจแอนซูมูททอยเลตโหเลือด5 ล้านนะก็เยอะนะ
เอาอยู่ไหมนะ
เลือดตั้ง5 ล้าน น่าจะไหวนะ <gasps> ดูดินิดเดียวเอง จะตายแล้ว
เย้
เย้
เย้เย้เย
เย้้ตบมือครับตบมือครับ ดีใจด้วย
ดีไหม
ของผมอาจจะได้เงินเยอะกว่า 1,920 ของป๊าป๊าได้เท่าไหร่
ไม่รู้
เนี่ยเขียนอยู่ด้านล่างเล่น2คนน่ะทำให้มันเงินใจคูณ 1.2 720
อืม
แต่ก็เยอะนะของผมใส่บูทใส่เติมอันนี้ด้วยใช่โอเคกดล็อบบี้เลย โอเคอันนี้ก็จะไม่ได้มีอะไรนะครับแค่เดินมาเพื่อจะขอแค่นี้ โอเคนะครับวันนี้ผมก็ขอแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่วันนี้ทุกคนมาชมนะครับอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ今日皆さん見てくれてありがとうございました。いいねとチャンネル登録を忘れないでください。お願いします。じゃあ今日はここまでにしたいと思います。งั้นขอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอย่าลืม Subscribe นะครับ
บ๊ายบาย ครับ บ๊ายบาย